อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักของครูพลอยทุกคนเลย วันนี้เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนในกะในวันนี้กันนะคะ ก็คือเรื่องเมนูอาหารสร้างสรรค์อ่านักเรียนมาดูซิว่าที่ครูเตรียมมาทั้งหมด แปด เมนูเนี่ย มันจะมีเมนูอะไรบ้างอ่าเรามาช่วยกันตอบนะคะ เมนูที่หนึ่งคือ น้ำพริกอ่องนั่นเอง หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วเนาะสองอันนี้ก็ง่ายๆ ยำ วุ้น เส้นนะคะ สาม สุกี้ สี่ ไข่ เจียว อันนี้เป็นเมนูสามัญประจำบ้านเลย หก ผัดไทย เจ็ด เค้ก อันนี้ก็น่ารับประทานเหมือนกัน แปด ไก่ ย่าง เก้า ซาลาเปา นะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าเมนูแต่ละเมนูเขาจะใช้วิธีการประกอบอาหารใดเพื่อทำให้อาหารสุกและให้เรารับประทานได้นะคะ มาดูอย่างน้ำพริกอ่องลูก น้ำพริกอ่องหลายคนอาจจะเข้าใจว่าก็ตำไงคะ แต่อย่าลืมน้ำพริกอ่องใช้วิธีการตำด้วยและวิธีการผัดด้วยเพื่อให้มันสุกนะคะ แล้วยำวุ้นเส้นล่ะ ทำยังไงให้มันสุก ยำอย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ มันต้องลวกก่อน ลวกวัตถุดิบให้สุกแล้วเอามายำนะคะ ต่อไปสุกี้ใช้วิธีการต้ม ไข่เจียวล่ะคะ ไข่เจียวใช้วิธีการทอดนะคะ ผัดไทยอันนี้ง่ายมากก็คือวิธีการผัดนั่นเอง เค้กล่ะคะ ใช้วิธีการ อบนะคะ อบด้วยเตาอบเนาะ ไก่ย่างใช้วิธีการย่างหรือปิ้งก็ได้นะคะ ต่อไปซาลาเปาใช้วิธีการนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อว่าสิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้ต่อไปในวันนี้นั่นก็คือ อ่ะ งานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนวันนี้ก็คือ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยไปเลือกทำเมนูอาหารที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งเมนูอะไรก็ได้ เมนูง่ายๆนะคะ แล้วนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ว่าเมนูที่นักเรียนทำเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนาะ แล้วมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูนำมาวันนี้ก็คือเมนู ผัด ไทยนั่นเองนะคะ เรามาดูซิว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้มีอะไรบ้าง ถามว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเมนู แล้วเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง เราจะทำได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวัตถุดิบก่อน อย่างผัดไทยที่เห็นตัวเป้งๆอยู่ตรงกลางสามตัวก็คือ กุ้งนะคะ ในเมนูนี้มีทั้งกุ้งสดแล้วก็กุ้งแห้งเนาะ สองก็ต้องมีเส้นนะคะ เส้นผัดไทยเนาะ สามมีอะไรอีก ผักสีเขียวๆก็คือต้นหอมหรือบางที่เขาจะใช้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ สี่ อ่า ผักมีอีกหนึ่งอย่างก็คือถั่วงอก ถั่วงอกนะคะ ห้า มีอะไรอีก ห้า มีอ่า สีเหลืองๆคือไข่นะคะ หก เป็นก้อนๆเหลืองๆก็คือเต้าหู้เนาะ นี่เต้าหู้ก้อนๆเหลืองๆนี่นะคะ ต่อไปเจ็ด มีอะไรอีกในเมนูนี้ อ่ะ อ่ะ เห็นเป็นมะนาว อ่ะ มะนาว มะนาวนี้จริงๆก็คือเป็นเครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสให้รสชาติอร่อยขึ้น แปด เราจะผัดเราต้องมีน้ำมันพืช อ่ะ เก้า อ่ะ มีซอสเนาะ ในส่วนของซอสผัดไทยเนี่ย มันมีส่วนประกอบหลายอย่าง ถ้านักเรียนอยากรู้นักเรียนอาจจะต้องไป search ใน Google ได้นะคะ ถ้าอธิบายภาพรวมก็จะมี อ่า น้ำมะขามเปียกอย่างเงี้ยเนาะ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย อะไรก็ว่าไปหลายอย่างนะคะ แล้วเราก็จะมีสิบนั่นก็คือเครื่องปรุงนั่นเอง บางคนอาจจะใส่พริกเพื่อเพิ่มรสชาติเนาะ อ่ะ วัตถุดิบเราก็รู้ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ใช่ไหม เราจะทำหนึ่งเมนูเราต้องรู้ทั้งวัตถุดิบและอุปกรณ์ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในการผัดก็คือกระทะนั่นเอง สอง ตะหลิว สาม เตาแก๊ส สี่ ตักใส่จาน ห้า ในการเตรียมวัตถุดิบอาจจะมีมีด หก อาจจะมีเขียง และเจ็ด กะละมังเอาไว้ล้างผักอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำผัดไทยนะคะ ต่อไปเรามาช่วยกันวิเคราะห์ว่าขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง หนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วครูพลอยสอนไปแล้วในการทำอาหาร จะทำได้ต้องเตรียมวัตถุดิบ และอุปกรณ์ให้พร้อม ก่อนลงมือทำทุกครั้งนะคะ สอง ล้าง ทำความสะอาดวัตถุดิบ เช่นผักอย่างเงี้ย กุ้งอย่างเงี้ยนะคะ ควรจะล้างก่อนเนาะ เผื่อบางทีเราไม่รู้ว่าที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะ สาม ทำการปอก หรือหั่น หรือซอย หรือสับเนี่ย อย่างถ้าทำผัดไทยอ่ะต้องต้องแกะเปลือกกุ้งก่อน เราต้องซอยผักก่อน ซอยเต้าหู้ก่อน อย่างเงี้ยเนาะ ก็คือขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนที่จะลงมือทำนะคะ สี่ก็คืออ่ะ ตั้ง กระทะ ใส่น้ำมัน พืชเนาะ รอให้ ร้อน จากนั้นเราถึงจะ ห้า นำ วัตถุดิบ แต่ละอย่าง แต่ละอย่าง ลงไปผัดให้เข้ากัน ลงไป ผัดให้ เข้า กัน นะคะ ต่อไปหกอ่ะ เราจะต้องมีการปรุงรสชาติ ไม่ใช่ผัดแล้วก็เสิร์ฟ ตักเสิร์ฟได้เลยนะ ต้องปรุงรสชาติก่อนตามความต้องการ แต่อย่าให้รสมันจัดเกินไป ต้องเป็นห่วงสุขภาพเราด้วยนะคะ ตามต้องการ เอาใหม่ เอาใหม่ ตามความต้องการ ตาม ความ ต้องการ เจ็ด เมื่อเราทำเสร็จแล้วชิมและอร่อยก็ตักใส่ จานนะคะ แปด ก่อนจะทานทำความสะอาดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน ทำความสะอาดอุปกรณ์ ให้เรียบร้อย ไม่ใช่ทำแล้วทานอย่างเดียวที่เหลือให้พ่อกับแม่มาล้างให้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เป็นบาปนะคะ อ่ะ อันนี้คือขั้นตอนการทำต่อไปหน้าที่ของนักเรียนเหมือนที่ครูบอกก็คือ อ่ะ สมมุติ หนูอยากทำเต้าหู้เนี่ย อ่ะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ หนูก็เลือกมา แต่รูปภาพต้องมี ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูป อาหาร ที่ ตนเอง ทำเองนะคะ ไม่อนุญาตให้เอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ ให้เป็นรูปอาหารที่นักเรียนทำเอง เช่น หนูเลือกเป็นต้ม ต้มจืด หนูก็เอารูปต้มจืดที่หนูทำเองเสร็จแล้วหนูก็ถ่ายรูปแล้วก็เอามาแปะ สามารถทำในแอปพลิเคชันที่เอาไว้ตัดต่อรูปภาพได้ หรือถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันสำหรับตัดต่อรูปภาพ หนูก็เขียนในใบงานก็ได้ แล้วก็ ถ่ายรูปใบงาน แล้วก็เอามาใส่โทรศัพท์ เอามาแปะ หรือไม่มีทั้งสองอย่างก็เขียนในใบงานแล้ววาดรูปได้นะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ อ่ะ อันดับแรกต้องรู้เมนูที่เราจะทำก่อน อันนี้คือต้มจืด เต้าหู้ หมูสับนะคะ หมูสับ หมูสับ เราก็มาวิเคราะห์ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะ อันที่หนึ่ง หมูสับ เนาะ อันที่สอง เต้าหู้ไข่ อย่างเงี้ย เราก็เขียนให้ครบนะคะ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ครูแค่ยกตัวอย่างเนาะ อย่างอุปกรณ์ เราต้องดูก่อน ต้มจืด ใช้วิธีการต้มก็ต้องใช้หม้อนะคะ ใช้หม้อคู่กับทัพพี อย่างเงี้ย ต้องเอาใส่ถ้วย ต้องมีเตาแก๊สใช่ไหม จะทำอาหารต้องมีเตาแก๊สหรือเตาไฟเนาะ แล้วมีอะไรอีกที่เราใช้ก็เขียนมาให้ครบนะคะ ขั้นตอนการทำก็นี่คล้ายๆกับอันนี้ แต่ว่าเราต้องมาดูว่าอันที่จะเข้ากับเมนูต้มจืด ต้องใช้ข้อนี้ไหมลูก ตั้งกระทะใส่น้ำมันก็ไม่นะคะ หนูก็เอาปรับประยุกต์ให้เป็นขั้นตอนของตัวเอง อาจจะเป็นตั้งหม้อใส่น้ำต้มน้ำให้เดือด ปรุงน้ำซุปใส่ซุปก้อนอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ใส่วัตถุดิบต้มให้สุก ปรุงรสชาติตามความต้องการนะคะ และสิ่งที่นักเรียนได้รู้นี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญ นักเรียนทำเอง นักเรียนต้องได้เรียนรู้อยู่แล้ว เช่น หนูทำมาเสร็จหนู ได้รู้จัก ได้รู้จัก การทำต้มจืดที่ถูกต้อง อย่างเงี้ย จากปกติที่เราไม่เคยรู้ว่าที่ถูกต้องทำยังไง เราก็ได้รู้วันนี้ ได้ฝึกการหั่นผัก อย่างเงี้ยลูก หรือได้ ได้ความอดทน บางทีทำอาหารมันร้อนนะลูก เราก็ได้รับความอดทนไป ได้ความกตัญญู กตัญญูช่วยพ่อแม่ทำอาหาร อย่างเงี้ยเนาะ ช่วยพ่อแม่ทำอาหาร อ่ะ เป็นต้น ใส่ชื่อด้วย ตัวเองชื่ออะไรใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นเลขที่เนาะ อ่ะ งานของนักเรียนคืออันนี้นะคะ ใบงานนี้ ใครที่มีแอปตัดต่อก็เดี๋ยวครูจะส่งนี้ไปในกลุ่มไลน์ แล้วก็หนูก็โหลดอันนี้ ไฟล์รูปภาพนี้ แล้วก็แปะเนื้อหาของตัวเองใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของครูเนาะ เดี๋ยวถ้าใครที่ไม่มีแอปดาว เอ่อ ไม่มีแอปตัดต่อรูปภาพก็เขียนเอานะคะ แต่ว่าใครที่ใช้แอปรบกวนให้เป็นรูปของอาหารที่ตัวเองทำนะคะ อย่าเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ ใครไม่เข้าใจสามารถทักมาถามครูได้นะคะ สำหรับครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการทำอาหารของตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ